ใครที่มีคะแนน AIS นะคะ แล้วอยากได้สติกเกอร์เอาไปใช้ใน ไลน์ นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ในคลิปนะคะจะบอกวิธีการใช้คะแนน AIS นะคะ แลกสติกเกอร์ผ่านแอป MyAis นะคะ แล้วเอาไปใช้ใน ไลน์ ได้ค่ะ วิธีการนะคะให้เรากดเปิดเข้าไปในแอป MyAis ค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรากดเลือกไปตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่าสิทธิพิเศษเนี่ยนะคะ ที่อยู่ตรงข้างล่างนะคะ ตรงกลางนะคะ เดี๋ยวกดลงไปตรงคำว่าสิทธิพิเศษนะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ เราจะเจอกับรูปสติกเกอร์นะคะ ใช้คะแนนแรก สามสิบ คะแนนนะคะสำหรับช้างน้อยอันนี้นะคะ เราก็กดเลื่อนดูได้นะคะ ถ้าเลื่อนลงมาอีกนะคะ จะมีสิทธิพิเศษพวกเกี่ยวกับแลกอาหารนะคะ ใช้แต้มแลกอินเทอร์เน็ตนะคะ แลกแพ็กเกจเน็ตแพ็คอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ เราก็ลองเลื่อนเลื่อนดูนะคะ ว่าเราจะแลกอะไรนะคะ แต่วันนี้นะคะในคลิปนะคะ จะบอกวิธีการใช้คะแนน AIS นะคะ แลกสติกเกอร์ไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะกดเลื่อนไปตรงรูปสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ เขาจะบอกไปเลยนะคะว่าถ้าจะแลกสติกเกอร์รูปนี้นะคะ จะต้องใช้กี่คะแนนนะคะ นี่นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น สามสิบ คะแนนนะคะ เราก็เลื่อนดูนะคะ แล้วก็เลือกเลยนะคะว่าเราอยากจะได้สติกเกอร์อันไหนนะคะ เดี๋ยวในคลิปจะเลือกอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจิ้มเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ พอเราเลือกได้แล้วนะคะ เราก็กดลงไปตรงคำว่าแลกตรงนี้นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ จะมีคำถามขึ้นมาถามเรานะคะว่าเราจะใช้คะแนน สามสิบ คะแนนแลกสติกเกอร์ไลน์ตัวนี้นะคะ ให้เรากดลงไปตรงคำว่ายอมรับเงื่อนไขตรงนี้นะคะ เสร็จปุ๊บให้กดยืนยันเลยค่ะ แค่นี้เองนะคะ ทำรายการสำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกดตรงคำว่าดาวน์โหลดสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดลงไปตรงคำว่าเปิดใน ไลน์ นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่แอป ไลน์ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกดดาวน์โหลดสติกเกอร์นี้นะคะ เข้าไปอยู่ในแอปนะคะ เดี๋ยวกดลงไปตรงคำว่าดาวน์โหลดเลยค่ะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ก็กดตกลงเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราเปิดเข้าไปในแอป ไลน์ นะคะ จะไปดูว่าสติกเกอร์ที่ดาวน์โหลดนะคะ เข้ามาอยู่ในเครื่องเราหรือยังนะคะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปในแชทของเพื่อนใครก็ได้สักคนหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะลองส่งสติกเกอร์ไปนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราลองกดเลือกดูนะคะ สติกเกอร์ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจิ้มเลือกลงไปตรงนี้ทีนึงนะคะ แล้วก็สามารถเลือกสติกเกอร์นะคะ ใช้งานสติกเกอร์ส่งให้เพื่อนของเราได้เลยนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ